ข่าวคืบหน้ากรณีนักเรียนช่างถูกยิงเสียชีวิตที่ปากซอยราษฎร์อุทิศ 23 โดยพลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เปิดเผยว่าขณะนี้จับกุมได้แล้ว 3 คน คือนายวิรัตรัศมีหรือว่าบุก 19 ปี นายเข็มชาติสำนองคำหรือว่าอาเมน 18 ปี นายจิรัตติการเปลืองการงานหรือว่าเบน 19 ปี และอีกหนึ่งคนหลบหนีอยู่คือนายวีรศักดิ์บุญเพ็งหรือว่าจู้ล่าสุดทางผู้ปกครองของนายจู้บอกกำลังติดต่อจะเข้ามอบตัวกับทางตำรวจอยู่ โดย 3 คนร้ายนี่ถูกจับกุมได้ที่บ้านพักพร้อมของกลางที่ใช้ก่อเหตุ อาวุธปืนกล็อก 1 กระบอกลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ของผู้ตายอีก 1 กระบอกหมวกนิรภัย 2 ใบ มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีแดง 1 คัน รถยนต์ Honda City สีเทาดำ 1 คัน ตำรวจบอกผู้ต้องหาให้การรับสารภาพยืนยันไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างสถาบัน ทั้งคู่บอกเคยมีปัญหากันมาก่อนต่างคนต่างก็ระแวงกัน ทั้งสองฝ่ายก็พกปืนตลอด วันเกิดเหตุนั่นนายบุกและนายจู้พบนายแบงค์ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ก็จึงพากันขับรถไล่ตามแล้วก็ไปถึงปากซอยราชอุทิศ 23 นายบุกและนายโจ้ลงมือยิงจนเสียชีวิต ฝ่ายนายสมบูรณ์สุคนธรัตน์ผู้เป็นพ่อของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรู้สึกว่ามันแรงไปแค่ตีกันเฉยๆก็ได้ไม่ต้องฆ่ากัน หากผู้ต้องหาจะเข้าขอขมาตนก็พร้อมที่จะให้อภัย ขณะที่แม่ของผู้เสียชีวิตนางพรพันธ์ปาลกวงศ์ณอยุธยาก็ตั้งคำถามไปยังเจ้าหน้าที่ยังสังคมว่าทำไมบทลงโทษการพกพาอาวุธปืนถึงมีอัตราโทษที่เบานัก